สวัสดีทุกคนที่มาติดตามครับ วันนี้อยู่ช่อง mhen789 วันนี้ผมจะมาไต่แรงของ Blox Fruits EP part ที่แล้วอ่ะผมทำพลาดเลยผมคุยกับเพื่อนเพื่อนผมชวนผมคุยนะ เช็คเสียง เดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะ เสียงเบาไปหน่อยหรือเปล่า ผมก็เสียงดังไปนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ เฮ้ยมีคนฆ่าหัว อุ้ย damage นัดเดียวนะ damage เท่าไหร่นัดนี้ เดี๋ยวดู ผมสอนมอนนะครับ 500ตาย เฮ้ย เกินไปเกินไป เกินไปครับ ช่องผมเองวันนี้โอ้โหช่องผมเนี่ยน้อยครับ ค่าหัวผมตอนนี้แคนผม3.1เดี๋ยวขอดูแคนอันดับหนึ่งก่อนนะครับ อุ้ยดราก้อนคิงตกอันดับ10เลยครับ เป็นเลิฟลี่ เลิฟเฮียแฟมิลี่อะ เบบี้แบดบอลเกมคิงโอ้โหดราก้อนคิงตกไปตกเหวหิงเลย ไม่แปลกครับไม่ได้มันก็เปลี่ยนได้ครับ นี่ มาครับไต่กันต่อ โอ้เจ็บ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  เจ็บครับเจ็บ อุ้ยอุ้ยผมเกือบตาย เอาไป เดี๋ยวผมตีม้าวะ เพื่อนโหดไปเพื่อนผมเล่นโหดเกิน ยิงไป เฮ้ยเดี๋ยวผมสับเซิร์ฟหาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เบบี้ครับ เกลือสวย ดี นี่บาซูก้ายิงแม่นดี ยิงเลยครับ ตรงนี้ ดีกว่าไปดูเดี๋ยวอีก3 วันน่าจะเล่นทุ่มที่ผม รอได้ไม่ครับบางคนเขาไปเรียนแล้วไม่น่าจะว่างมาดูคลิปผมที่ผมลงเยอะไปหน่อย ผมเลยอยู่ แต่คลิปก็จะลงเยอะนะครับเพราะอะไร ลืมลงทุกวันครับ 7 คลิปแล้วนี่คลิปที่7นะ คือเมื่อวานยังดูไม่หมดครับแต่ลงแค่นั้นไปก่อน ผมดูของประมาณ thank you วันนี้ดีอยู่ครับ ขอโทษนะเดี๋ยวขอลบชื่อก่อน ไม่เดี๋ยวผมแอดอีกทางไปดีกว่า น่าเดี๋ยวผมค่อยรับแอดใหม่โอ้ยชุดอย่างเท่ เดี๋ยวผมส่งไปอย่างเงี้ย ไม่พอบอกรับเซิร์ฟมาแล้วมันจะลำบากผมอะ ถือว่าลำบากผมเลยนะ โอเค เพิ่มเลือดมาก่อนอุ้ย โจรสลัดหนวดขาว โอ้ย เฮ้ยหนวดเอ็งเกิดเหรอหาเตะเลย อยู่ไหนโจรสลัดหนวดขาว นายไม่ฆ่าสักทีถ้าเกิดเจ้าไม่ฆ่าข้าผมก็จะฆ่า เปิดฉากยิงเลย ไม่รีวายเลเวลโอ้โห ห่างกับผมกี่เลเวลเนี่ย ห่างจากผมเรื่องการเลยเลเวลแน่เลย แล้วมา set spawn แปลว่าเขาฟาร์มอยู่ลอยฟ้าครับไม่แนะนำให้ฟาร์มลอยฟ้านะ คือให้ฟาร์มอิมเพลดาวยังคุ้มกว่าครับ ทำคลิปฟาร์มยังหนุกครับ ยังทำคลิปฟาร์มยังดีกว่าครับ ให้เซิร์ฟหน่อย เซิร์ฟนี้คงเกิดมั้ง กระโดดดูก่อนครับ นี่ต้องฟาร์มตรงนี้นะโอ้โหดู คือเซิร์ฟตรงนั้นมันไม่คุ้มผมครับ นี่ โอ๊ย เจ็บ เจ็บนะเจ็บนะ ไม่โดนยิงนั่นหน่อยนะ ยิงไม่โดน อ้าวช่วงนี้ผมจะได้นี่ โดน damage อะไรนี้ก็เจ็บนะครับ ครับกระโดดโดน ปึ๊บเดี๋ยวผมยิง อุ้ยเกือบโดนนะเกือบโดนนะเกือบตายก็เกือบโดน อุ้ย เลือดผมเหลือ200โอ้ย ผมตาย มันก็รีเลือดเร็วไปหน่อยไหมอะ ผมว่ารีเลือดเร็วไปเกินนะ ยิงนั่นไปยิงนั่นไป ยิงไป ไม่พอถือปืนพกก่อนแล้วก็ กระโดดขึ้นไป โดดมาได้นะครับ ผมพยายามกระโดดอยู่ พยายามกระโดดด้วยครับตอนนี้ เฮ้ย เอาผมแขนตาย กระโดด ผมโดนยิง เกือบตาย เกือบตาย นี่ กลัวโดนลิงจับ นี่ อัพก่อนอัพก่อนครับ อัพก่อนอัพก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คช่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ช่องของผมยังไม่มีคนดูเยอะนะเอาจริงนะคนดูผมแค่1,200นะถ้าเกิดรวมทุกคลิปเนี่ย 1,200เองยังน้อยนะสำหรับผมฮะ ผมรู้สึกว่าผมโล่งขึ้นนะช่วงนี้ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูไว้ก่อนนี่ ไม่เกิดไม่เป็นไรครับแล้วก็ออกเซิร์ฟไปเดี๋ยวหาเซิร์ฟต่อ ออกเซิร์ฟไปไม่มีเราก็จอยไปครับหาไป โอเปะ เฮ้ยโอเปะมาอีกโหเจอโอเปะเฉยครับไปเล่นๆไม่มีอะไรทำครับ ค่าหัวผม1,300,000เลย น่ามานั่งดูคลิปตัวเองบ้างครับบางที ก็ดูคลิปตัวเองบ้าง ไม่บางทีมาเช็คครับ ขนาด FC มีแล้ว FC เริ่มมีครับ อยู่ดีบ้างเออจริงๆมี FC มาเฉย ชื่อนะครับ FC มาหาเลยอะ ถึงถ้ามี FC อะ ของผมเนี่ยไปติดตามดู โอ้ผมลง140คลิปแล้วโอ้โหจะ100 100 200ยังไง ที่เหลือใส่ลงนี่100 100 300 800 380คลิป คือแบบผมอยาก รู้สึกยอดมากกว่า ผมว่ายอดวิวกับยอดไลค์มากๆครับ เรื่องนี้อยู่แค่ยอดวิวกับยอดไลค์ เนี่ย คลิปผมแค่6-80คลิป เฮ้ยคลิปนี้ผมเจออุ๊ย เอาดิไง อยู่ได้ไงอะครับ แต่ผมไม่เข้าใจหนึ่งอย่างอยู่เรื่องเนี้ย แบบผมไม่เข้าใจอะคือแบบผมนั่งเช็คคลิปทุกคลิปอยู่ตอนเนี้ย มันคนกดไลค์ยังมากกว่าคนดูอีกครับ บางระบบมันก็ไม่ได้ครับ นี่ผมนั่งเช็คทุกอันเลยนี่ ที่ผมกดไลค์ฟัง9นี่ครับ ที่พี่ดูเนี่ย23เนี่ยเบสโฟ23เนี่ยครับคนกดไลค์เป็นอยู่9ผมไม่เข้าใจ เปิดฮาคิดูดิเออเว้ย คนกดไลค์ยังมากกว่าคน ดูอยู่โอ้ เดี๋ยวผมขอแย่งว่ะ ขอ quest หนึ่งขอร้อง แย่งเพื่อนมาฟาร์มเหมือนครับไม่เป็นไร บางทีก็หัวเสียครับพอโดนเพื่อนเขาแย่งฟาร์มเนี่ยเราต้องรีบแย่งครับ บางทีก็ต้องหาอะไรทำครับ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยเอาข้ามหัวขึ้น เอามือเอามาเลย มาดีเอาหนีไม่ทันหนีไม่ทันตัวหนีตัวหนีมีตัวหนีมีตัวหนีมี โอ้โดนไปสองตัวสวยขอบคุณนะ ออกก็กันผมไม่สนค่าหัวตัวเองอยู่แล้วครับ มาเวล เพื่อนผมไปเล่นนั่งเล่นมาเวลแล้วครับ ก็ไม่เป็นไร ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับ อ๋อผู้ติดตามได้ไงรู้ได้ไงครับ ไม่ผมดูทางเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง มันจะได้ดูได้ครับมากกว่ายอดคนดูผมไม่เข้าใจนี่คนดูดูกันไม่ได้หรือเปล่าครับ เรื่องคนดูมูไม่ได้เดี๋ยวผมมีวิธีการปรับครับเดี๋ยวผมจะลง ทาง Facebook ด้วยดีกว่าเถอะทางนี้ Facebook ชื่อช่องอะไรครับ เดี๋ยวผมทำ Facebook ขึ้นมาอันหนึ่ง จะชื่อเป็นหล่อเท่หล่อเท่ไม่เอาอ่ะชื่อช่องเหรอเอาเป็นชื่อช่องครับ เหมือนพี่พศเขาว่าแม่ผมดูตัวอย่างอยู่หลายช่องฮะพี่พศ BBZ 999แล้วช่องผม mhen788 อย่างนี้เหรอ <laughs> เอาวะครับ ลงเหรอ โอ้ โพสลงนะครับ เดี๋ยวเช็คผู้ติดตามของ MVI TV แป๊บนะผู้ติดตาม MVI TV มี8คน เพื่อนครับช่องนี้ ไม่จำเป็นต้องเพื่อน เห็นบอกว่าอยากได้110ใช่ไหมครับ เดี๋ยว ไลฟ์2ทุ่ม ไม่ฟาร์มเยอะหรอกครับ เดี๋ยวก็มาต่อ part ต่อไป ฟาร์มไอดีเทพตอนที่นี่ไอดี มา ตีไปเนี่ยเป็นที่สังเกตครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ง่ายๆเดี๋ยวผมไปนี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมยังเข้านะครับ เนี่ย อันนี้ช่องเอเวอร์ทีวีครับ คือช่วยกันกดติดอุ้ยไม่ใช่เลิกติดตามครับ นี่คลิปเนี้ยช่วยกันกดไลค์หน่อยครับ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม MV Live TV
ที่ยังไม่มีสองขั้นตอนจริงครับเรื่องนี้ เนี่ยคนกดไลค์เป็น 8อยู่นะครับ
และนี่ก็คือ part แรกของการฟาร์มทำขาไฟ V2
แต่ก็ยังดีครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามเขาก็หน่อย สงสารเขาครับโอเคครับ ผมขอจบพี่ที่นี้ขอบคุณที่มากดติดตามกดแชร์คลิปนี้สวัสดีครับ